สำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลามแถลงจุดยืนคำพิพากษายกฟ้องจำเลยคดีอุ้มฆ่านักธุรกิจชาวซาอุดิอาระเบียโดยรู้สึกเสียใจและเห็นใจอย่างยิ่งกับญาติผู้ตายที่ถูกฆาตกรรมในไทยจึงเรียกร้องให้อุทธรณ์คำพิพากษาอีกครั้งหวั่นส่งผลกระทบความสัมพันธ์ของประเทศโลกอาหรับโดยเฉพาะธุรกิจส่งออกสินค้าฮาลาล คนร้ายใช้ปืนจี้พนักงานร้านทองมณีศรีเยาวราชในห้างสรรพสินค้ากวาดทองคำหนัก 14 บาทวิ่งหนีตรงกับช่วงที่ตำรวจเดินเข้าร้านทองพอดีรวบได้ทันพร้อมของกลางครบสารภาพหาเงินใช้หนี้นอกระบบ สื่ออังกฤษรายงานว่าเจ้าชายแฮร์รี่องค์รัชทายาทลำดับที่ 4 แห่งราชวงศ์อังกฤษแยกทางกับคริสติดาโบนัสแฟนสาววัย 25 ปีซึ่งทั้งสองเคยมีแผนจะเข้าพิธีเสกสมรสหลังคบหากัน 2 ปีขณะที่สำนักพระราชวังเคนซิงตันปฏิเสธให้ความเห็นระบุเป็นเรื่องส่วนพระองค์ การไฟฟ้าประกาศขึ้นค่า FT งวดเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมอีก 10 สตางค์ทำให้ค่าไฟฟ้าโดยรวมอยู่ที่ 69 สตางค์ต่อหน่วย
สนับสนุนโดยสบู่เบนเน็ต C&E